สบายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคน ไปปอกซองน้องสลาคือเก่าพี่น้องจ้า
เอากล้องล่างนะ แม่ดีกว่าเอากล่องล่างกว่าลูก
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีป่าลุง พ่อบอกกับสององศา
เฮาอยู่ไสมื้อนี้
นี่ขอปุ่น
มันอยู่กินข้าวปุ้นบ่ นั่งก่อนพี่น้อง ยังรอคนกำลังไปหา
เหมือนสิแม่
ได้งัวอะไรควาย
หนัง
ไม่ใช่ผู้สินนะ
น่ะ
ไม่เห็นในกล้อง เตรียมของกิน มาเด้อ กินข้าวปุ้นไม่ได้กินข้าว ได้อยู่บ่ เจ๊มาแต่แง่
ไป
เฮาสิจับนี่ให้นะ จับนี่ให้ ทีมงานเฮา เป็นจับสมจับต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้องเนาะเป็นได้ ข้าวปุ้นมาให้นะพี่น้อง แล้วก็ขอบใจน้องนายกับสนิทเนาะ เดียงเจดำกับเป็ดไก่หลายขนาดเนาะ ลูกสาวอยากก่อนพี่น้องไม่เสียให้ลูกสาวกินก่อนแหละ ลูกสาวบ่ถาปะถาขอว่าซั่น ใช่ใช่ใช่
อยาก
หิวแห้งบ่เลย เอาใส่เองน้ำปลานี่จังสิบ่เค็ม ไก่ตัวนี้
นั่งหวัง
มาเด้อพี่น้องเด้อเทียมกัน ฝากเบิ่งฝากส้มเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ
ฝากเบิ่งช่องน้องสาวหล่ากับช่องน้องมินนี่ในเด้อป่าลุง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นั่งงามๆนี่
แล้วคือบ่นั่งแบบนี้เหรอ
นั่งดีเลย โอ้แม่นั่งบ่เป็นเด้อเนี่ย กินเนาะ หนูหิวก่อนพี่น้องว่ะ ขอกินก่อนก็ได้ให้เพิ่นกินก่อนเนาะเพราะว่าเป็นเด็กน้อย ผู้ใหญ่กินทีหลัง
แล้วผู้จิน เขาเบิ่งในกล้องมันไกล
น้องเต้น้ำข้าวปุ้น โอ้ยไปกินนะลูกหล่ะ เลี้ยงสิฮะ
ไก่
โอ้ยบ่ซินมาไกลๆหนึ่ง กินข้าวแลงอยู่หลุมพี่น้องมื้อนี้
อันนี้มันน้องเขาอยู่
ตักเลยเฮ้ยกินเถอะ
ใช้บ่วง
บวง
มันยิ่งมานั่งไม่อย่างนี้
เชอะเชอะต้องขอโทษขออภัยด้วยที่บอกไปที่ทางแรกก็มีแต่พอแต่แม่แต่ อ่ะพี่น้อง ไปเสิร์ฟก่อนเกดำเลย เปิดงานก่อน
ป้าเราไปใช้เดี๋ยวนี้
แล้วยังไปได้หาป้านั่งข้างใน
อันนี้ว่าของข่อยนะ ป้าเราพูดว่าสม
โอ้ย พอกระตักใส่ถุงยางเนี่ย
มาใส่ อันนี้เนาะ ใส่ถ้วยตัวนี้ก็ได้ถ้วยน้อย
พี่น้ำลงมาเถอะเนี่ย
อย่าไปเฮ็ดให้ป้าเราเฮ็ดเอง สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวปุ้นพี่น้อง กลางทุ่งมื้อนี้ ต้องขอบใจสาวนัดกับสาวสนีเพิ่นเอามาฝากพี่น้อง
แล้วก็ขอบใจคุณยายใจะดีเนาะ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ ให้เขา
เนี่ย
ที่เลี้ยงบ่ แล้วผู้ใหญ่ใจดีบ่ให้เอาไปฝากบ่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนำเด้อให้สุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยเงินทองเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกทุกอย่าง
หนูน้อยด้วยมาก็
นักรบ มาเด้อพี่น้องแซ่บเลยซีเมืองน้ำมันเลย
แซ่บ
เนาะ สีหวานๆหน่อยหนึ่ง
แซ่บบ่ซีมือสนี่นะ
แซ่บอยู่
พอกินเลยสนี่เลยฮะลาปัวนะแบบนี้
จากแล้ว
เอาสนี่เอ้ยหาผัวเด้อบัดนี้นะ
จากผู้ใดเป็นคนเฮ็ดดอกแต่ว่าแซ่บ
เบิ่ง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 ซีมก่อน
แซ่บบ่ได้ยังแซ่บนะยอมรับได้
จักบ่าวมีเพิ่นสิมาตอนไหน
เอาก็เลยกินก่อน
แซ่บสนี่เฮ็ดเองคือว่าไหนๆเนาะ
อยากฮู้อยู่เนาะเดี๋ยว
สบายดีพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกัน
ต้องเข้าไปเบิ่งในช่อง ใครเป็นคนเฮ็ด เอาใส่อีกรสป้ากันบ่พอ
น่าจะกินเบิดเลย
นะมากินเบิดเลยใส่ถ้วยน้อยเมียน
กันนั่นเอง
อย่า
กินหน่วยใหญ่ ตรงหอกินบ่
กิน
คันสุกน่ะกินข่อย
บอกหลานสาวอยู่พอตักน้ำใส่ให้ป้าเราตักเองก็ตักใส่ ดิบสุกกินเมิดข่อยนะ ถั่วงอก
แซ่บๆพี่น้อง
เอามา
ต้องหันหน้า หน้ากล้องมันจะเห็น ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยไก่
ให้ใครอ่ะ ให้
จ้ะ ลุงพี่น้อง บ่เก่งดอก เมียนนี่แหละ
ลุงกินหน่อยว่าสด2 บาทก็หมด
กินหก2 บาท
เอาโลดอีกอย่างไร
ไปสิ
แต่เจ้ากระแสชื่อมือสนี่บ่ โอ้ยอยากหูจักปีหน้าข้าวปุ้นเด้เนาะ
ไผกันแน่เนาะ
พอดีเนาะเผ็ดบ่เผ็ดเนาะ
พอดี ออกหวานๆนิดๆแซ่บแล้วนะแบบว่ายอมรับว่าแซ่บอันนี้
บ่แม่นเคยหลาหิวข้าวบ่
บวกกันหน่อยหนึ่ง
อยากเอาคือบ่มักปุ้นบ่
อืม
ไผนะกำลัง
จ้ะ
ไผงัว
ประตูนะ
ประตูคือสิน้อยเนี่ย
มันคือบาทมันคือบาทงามที่นี่
สุดยอดเนาะสุดยอด
ตัวนี้ก็บ่แม่น
ฮะ
ตัวนี้สิน้อยกว่านี้
อันน่ะ เขานำงัวถือเขานำบ่จัก อันน่ะนะงัวถือกน่ะ น่ะแม่นอหลี
อีหยังตัวเอวผาก
เอียงน่ะตื้อปาก
ก็สปอก
จะกินดีเอียง อยากซีมดี
อยู่ไผ
อืม
เอาเลย
แน่มันก็ถือใจหนูหน่อยแล้วเนาะ
กินน้ำอันนั้นลูกกินน้ำปลา
เรียนปะ
อันนี้กะทิ
บ่ได้กินน้ำบ่
อันนี้กะทิบ่ไหวเด้
กันกินน้ำเป็นมันเอ๊ะเอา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 เลยเนาะ
เฮ็ดมันจะได้มันสิเข้ามากลางวง วันนี้ไก่เฮาเลยลงมาทางป่ากับบ่ทันนอนเนาะนอนดึกอีหลี
อืม
มีไก่บ่อยู่เทิงอยู่เทิงก็บ่ได้ค่อยกินข้าวอยู่นอกพี่น้อง ไก่ ไก่วน
อืม
ไม่อยากกินอยู่นอกต้องไปค้างเมียนเนาะ เฮ้ยป๊อบลงมากินอยู่ยังคือเก่า
กินแล้วอย่าลืมปล่อยได้เฮ้ย
แล้วข้าวแลงแต่ว่านี่เนาะ
หัว แม่อยู่บ่ ของ
บ่ส่ง
พาไปซื้อพอที่อย่างนั้น
สลาน
บ่เฮ้ย บ่ส่งบ่
พาไปซื้อ
อันโซซีอันแบบไหน
เดินไปแถบ
มีดิ
นี่ ไปเขาไปซื้อ ตะกี้อีก
เฮนจะกิ
บ่ได้แม่นตอนนี้ติ บ่โน
เห็นปลาแท็กเช้าเอามาขายแล้วบ่จ๊ะ
บ่ประเทศอยากขายของแล้วเดี๋ยวนี้
มีแต่แม่ใหญ่
แทกยาขายของหลายปีแล้ว
อืม เป็นปีแล้วนะปีสองปีเหรอ
มีแต่แม่ใหญ่
มีแต่แม่ใหญ่ขาย กินดีๆที่ลูก
ชดชด
กดไปได้มันเค็ม
อ๋อ
เจ้าของใจเอง
เอาตัวนี้ลงเพิ่มติมันเค็ม ดูหน่อย แต่ก็เอาเสียนมาลงตื้อมันเค็ม
ใส่เองเค็มเองบ่
จะนี่ป่าไอ้บอกเด้อไปหน้ากระปุดนี่
มันกลับมาเบิ่งคลิปก็คอมเมนต์มาว่า
อืม ถ้าจะนี่ป่าเฮ็ดเองนะฮะผัวได้แล้ว
อืม
เขาอยากบ่แม่นชื่อมือจะนี่ป่าเด้
คันอยากให้เว้าตามจริงอยากคือว่าแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ล่ะคือ
อืม
แม่นบ่เล่า
แม่นบ่จะนี่ป่า
แม่นบ่เล่าก็อยู่ในหั้นบ่
สิอยู่นำกันนั่นแหละเนาะ
หือ
ต้องเบิ่งคลิปเขา
เอื้อยอันเอื้อยนิดน่ะนะแม่น้องหยัง
เนย
อืมอืมอืม
เออนั่นแล้ว คิดว่าอันนั้นแล้ว คิดว่าเอื้อยนิดนั่นแหละ
ไก่มากินเอาไปได้มันกินตอดเอา
กินต่อทางไหนร้อย
ตอดเอาได้ดิ
<laughs> เฮ้ยดีเลย
ตอนนี้ก็เห็นอยู่บางนั้นมันตอดกินใน
เกิดเหตุไม่คาดฝันอีกเลย
พี่น้องเอ้ยค่ะ
ปาก
เกิดเหตุในการในจานเจดำเหมือนจริง
เอาอัน เอาข้างมาไก่บ่าอีกได้
ไก่นะ
อุ้ย
ก็ตอดกิน
โอ้ยจะหัวควันนะเฮ้ย
อีหยังถูกใจบ่
ไปมันตอดกิน
อีหยังถูกใจ พ่อเลยช่วงเช้าบ่ได้กินข้าวแลงดอกเคยหลาน
เฮ้ยเฮ้ยอยากมาเย่เฮ้ยเฮ้ยผมเด้จะอยากกินไก่มันลายมันนะ เดี๋ยว
แม่น
มันเว้าน่ะได้ลูก
น่ะ
ป้าดำกินไก่มันบ่
นี่แต่มันแล้วแม่
ไก่ก็ได้ก่อนไปเอามากินอ่ะ
แต่ผูนั่นเด้ แต่ผูพอน้องแท่นน่ะ
ไก่ผูของน้องแทน
เออความตะละตะละดูมันอย่างไปแล้ว
โดย
เสียจังในที่นะ ชิบเลย
กินไปโลด
อิ่ม
ขึ้นอีกว่ะ
พอที่กลับไปเบิ่งคลิป
ลาเลยพี่น้องขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่ง
เกิดเหตุแล้วพี่น้องเอ้ย แค่ถ่ายคลิปเนาะ เจ๊ดำกินกับปุ่นกับไก่ <laughs> กากอยู่เหรอจะเห็นอยู่
เห็น
เอาข้างมาไก่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกามาไก่กับตอดกินน้ำ
มันเห็นว่าเสืองามเด้มันเห็นเสืองาม
ต่อกินเสย อืม
ไปแล้วขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่อง
ไม่อยากกินมันพระเจ้า
เคยลาแล้วก็น้องสลาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดีช่องน้องมินนี่นำสบายดี
อืม
จากเกีย